นี่มันก็นับว่าเป็นเวลานานมากเลยนะ ที่ช่องของเราตอนนี้เนี่ย เล่น meme Metal Gear Rising ค่อนข้างจะบ่อยนะ
Then we better make this quick. Before Ash gets home.
แต่อย่างไรก็ตามถึงช่องของเราจะเล่น meme เกมนี้บ่อยมากๆเลย แต่เราก็ไม่มีโอกาสเลยที่จะได้เล่นเกมนี้ลงช่องของตัวเองเป็นแบบ part ๆเป็นตอนๆไปเลย เพราะฉะนั้น แย่คือเกมนี้เนี่ยนะผมเล่นโคตรบ่อยมากๆเลย แล้วผมก็เลยจ้องอยากจะเล่นเกมนี้อยู่ตลอดเวลาลงช่องตัวเอง โดยที่การเล่นเกมนี้ในโหมด hard เว้ยเพื่อเป็นการจบเกมบ้านี้สักทีหนึ่งแล้วผมจะได้มาวนเล่นเกมนี้อีก แต่ก็นั่นแหละ ในตลอดเวลาที่ผ่านมานี้เนี่ยผมเล่นเกมนี้ในโหมด Easy แล้วก็โหมด Normal ตลอดเวลาเลย ซึ่งมันก็เหลืออยู่แต่โหมด hard โหมดเดียวที่ผมยังไม่เล่นในตอนนี้เว้ย เพราะฉะนั้นในวันนี้ช่องของเราจะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันกับเกม Metal Gear Rising Revenge โหมด Hard
A few moments later.
กินขี้ซะ ไอ้เวร
Хорошо. Very good. But do not rest easy just yet, huh?
A few inches later.
ฮ่าเฮ้ยฮ่าเฮ้ยฮ่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ โอเคผู้ชมคงจะเห็นว่า moment นี้มันดูแบบว่ามันใช่มันเก่งมากเลย ฟันแขนผมขาดเลย เอาเลยบูลลี่กูเลยเพื่อน เชิญเอาเลยเพื่อนเอาเลย กูยอมกูไม่ต้องกดเลยด้วยซ้ำแทงกูเอาเลย ตรงนี้เอาเลยวู้มึงฟังกูไว้เลยนะแซม รอบหน้ามึงเจอกูแน่
One eternity later.
เบลอจะเท่ไปไหนเพื่อน โอ้มาพูดได้ ว้าว หมาพูดได้
Later.
พวกแม่งจะขี้เงียจเฮียแล้วได้ขนาดนั้น
โดซาเอฟ
มันหมายความว่าอย่างไงวะในช่องกูมีแต่คนติดตามเพราะเรื่องวาร์ปอย่างเดียว
ก็พวกนั้นน่ะมันขี้เงี่ยนจนไม่ลืมหูลืมตานี่
ไอ้แม่เย็ด
สวัสดีครับ
พวกขี้เงียนอย่างนั้นเหรอ คนอะไรจะน่าสมเพชได้ขนาดนั้น
Twenty minutes later.
โอ้เชดเกี่ยวหีได้ไม่รู้จบ
This ends now!
เบลอดูตัวเองซะก่อนเถอะเฮ้ยฮ่า
Eventually.
คุณไม่เบื่อหรือไงครับผมว่าที่ไปดูหีควยโคตรโคตรแมงมีแต่อะไรอย่างเงี้ยหีหีควยขี้เย็ดขี้เย็ดแทงรูเหม็นเหี้ยอะไรควยห้อยเลวทรามต่ำระยำมากคุณไปฟังอย่างนั้นไม่เบื่อเหรอ มึงช่วยเชื่อมโยงมาสู่ธรรมะแท้ๆให้กูทีไอ้เหี้ยฮะ ฟังธรรมะบ้างสิ
บางทีสิ่งที่แกพูดมามันอาจจะถูกก็ได้ ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่กูเริ่มทำ meme กูเชื่อมาโดยตลอด ว่าพวกเขาจะชอบมุกตลกที่กูเล่น กูตื่นขึ้นมาทุกเช้านั่งต่อต่อคลิปอย่างดี พยายามสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนดูของตัวเอง แต่พวกมันก็ไม่เข้าใจเลยกับสิ่งที่กูพยายามจะสื่อ เอาแต่ลองหาวาร์ปมาอย่างเดียวไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรกัน description ก็มี นั่นไหนจะไอ้พวกงูที่ชอบมาอวดรู้นักรู้นะ ดูแล้ว ซึ่งกูก็ไม่ได้อยากรู้ และไหนจะเรื่องเกมที่กูตัดต่ออย่างดี โชว์ความสามารถทั้งหมดที่กูมีลงไป ที่มากกว่าช่องไหนๆเขาทำกัน แต่พวกแม่งก็ยังไปดูคลิปโง่ๆที่ไร้คุณภาพ วันๆดูแต่หี ดูแต่คุย ดูแต่ตูด
ไอ้เหี้ย
Uh. One hour later. Two hours later.
สามชั่วโมงต่อมา ช่วยเริ่มทีเถอะ ฉันไม่เหลือป้ายเวลาแล้วนะ
Shake.
Meanwhile.
มึงล้อกูเล่นปะเนี่ย ว้าว อะไรวะนี่มันไม่ได้อยู่ในแผนผมเลยนะเว้ย สุดท้ายกูเล่นเหรอ ว้าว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 ไอ้จ้า เราเล่นปะเนี่ย แล้วมันเบิ้ลมอนด้วยอะไรเนี่ยโอ้ ว้าว
Tomorrow.
เฮ้ย ฮ่า เฮ้ย ฮ่า เออ ฮ่า แซนด์วิชวอนะ เหี้ย เอ้ยอาร์มสตอนพ่อมึงตาย แม่ยายมึงขายหี ฮ่า พิซซ่า
Day two.
ฮ่า อ่ามา fucking miss
Two hours later.
And it ends here.
ใช่
Okay. Let's dance!
เข้ามาสิ ว้าว
This ends here.
เวลาเล่นจบแล้วเว้ย
Time's over.
พระเจ้า ครั้งแรก ในโหมด Revenge ครั้งแรกในโหมด Revengeance หนึ่งนาที ยี่สิบสี่พระเจ้า เข้ามาเลยไอ้ดูน้อยนี่แกกำลังคิดบ้าอะไรอยู่เนี่ย แกรู้ไหมว่าคนอย่างแกน่ะมันน่าสมเพชมากแค่ไหน
อ๋อของแค่นี้รู้อยู่แล้วนะไม่ใช่ไม่ต้องบอกก็ได้นะ
ยังจะกวนตีน ฮ่า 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 ฮะ ฮ่า ฮ่าฮ่า แกรู้ไหมว่าสิ่งที่แกพยายามอยู่ตอนนี้มันไม่มีทางทำได้หรอก และแกจะไม่มีวันเอาชนะใจคนดูของแกได้หรอก ไม่มีวัน และในเมื่อมึงคิดอยากจะทำมีสิบแปดบวกแล้วก็นะ อย่ามาล้อเล่นกับความวิ่งของผู้คน นี่แกเป็น ตัวบ้าอะไรเนี่ย บอกตรงๆนะว่ากูเบื่อ meme โจโจ้แล้วแต่เข้ามาเถอะเดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่ามันคืออะไร อะไรกัน มีดหั่นมะม่วงน่ารักดีนี่ ฮะ ขำเหี้ยเลยเฮ้ยนี่เน่ เฮ้ย ไอเวรไอ้ดาวหักหมด มึงรู้ไหมว่าผู้ชายทั่วโลกเนี่ยต้องการอะไรมากที่สุดสิ่งมีชีวิตทอมบอย เพราะว่านั่นมันคือความฝันของทุกคนยังไงล่ะ หา กล้ามหน้าท้องสีสดสวยงดงามมีซิกแพคเรียงรายและกล้ามขาที่สุดแสนจะงดงามและนั่นแหละคือสิ่งที่ผู้ชายทุกๆคนบนโลกนี้ใฝ่ฝันและอยากจะได้มันละโย่เพื่อนมึงว่ามึงนอกเรื่องแล้ววะ หอยหอย หอย <laughs> แต่ขอโทษนะแต่สิ่งมีชีวิตที่แกพูดถึงอยู่เนี่ย มันไม่ได้ต่างอะไรจากผู้ชายที่มีควยเลยด้วยซ้ำไปฮะ เฮ้ยผู้หญิงที่แกพูดถึงอยู่น่ะ ในชีวิตจริง กูยังไม่เคยเห็นมันเลยสักครั้งเดียว วันวันทำหาเหวอะไรไม่ได้ ทำตัวน่ารักอย่างเดียว ไม่รู้จะแอบแบ๊วทำเหี้ยอะไรและแถมยังขี้เกียจอีกต่างหาก ตอนอยู่คนเดียวทำเป็นแข็งแกร่ง โอ้ย แต่พอชีวิตมีคนเข้ามาดูแลก็อ่อนปวกเปียก ไม่ต่างอะไรจากขี้เหลวๆที่อยู่ในโถส้วมก็เพราะว่าแกมันเป็นแบบนี้ ยังไงล่ะ ไม่เข้าใจอะไรเลยสัก อย่างเดียวโอ้ พอแบบนี้คนที่ติดตามมึงก็ได้แต่อาจจะดูหนังโป๊อย่างเดียว พวกความเงี่ยนของคน <coughs> พอมึงเอาความเงี่ยนมาล้อเล่น กับคนติดตามของมึง และผู้คนก็จะเงียบจะลืมหูลืมตา ตายเฮ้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 ย สิ่งมีชีวิตอย่างแกที่เอาความเงียบของคนอื่นมาล้อเล่น มันสมควรตายหาซะ เอาละหวังว่าพวกมึง จะเข้าใจในสิ่งที่กูพยายามพูดแล้วนะ
สวัสดีครับ
เสียงนี่มัน
ท่านสมาชิกชมรมคนชอบหี วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลยอยากจะดูแต่หี <laughs> ไม่เข้าใจจริงๆเลย
ท่านศาสดา
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ตะโกนหาสรรหาแต่หี ไม่เข้าใจ เป็นอะไรกัน เฮ้ย ทั้งวันเลยวันเนี้ยทำงานไม่ได้หีโผล่มาทั้งวันเลยส่งไปให้แล้วก็ยังอยากจะดูอีกหมายความว่าไงเนี่ยคนที่ไหนคนจังหวัดอะไรพวกท่านเนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อว่าในสถานที่แบบนี้จะต้องมาเจออะไรแบบนี้ <laughs> แล้วยังไงต่อเลย แกคิดแล้วว่าไอ้หลักคำสอนจากศาสดาของแกมันจะช่วยแกได้อะฮะ กูบอกเลยนะเว้ย กูเห็นมึงตามอินเทอร์เน็ตบ่อยชิบหายเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะคนจะเลิกเล่นมุกนี้กัน แต่ก็นั่นแหละ หลังจากที่กูจัดการไอ้เวนี่ ตาต่อไปก็เป็นมึง
เอ้ยตายแล้ว
ฮะ
ดูธรรมะธรรมโมบางดีดูปรัชญาคำคม วิถีชีวิตปรัชญาข่มใจข่มกิเลสตัณหา ดูเป็นบ้างหรือเปล่าดูแต่หี วันพระใหญ่นะ
ขอโทษทีนะเมื่อไหร่จะเลิกพูดสักทีหนึ่ง
หีละงงกันทั้งวันทั้งคืนเลยไม่เข้าใจเลยพวกท่านเป็นยังไง จัดมาดิ เอาบั้มบั้มมันน่ะ คือลือน่ะ <laughs> ผมไม่เข้าใจจริงเลย เฮ้ย คนที่ไหนพวกท่านเนี่ยเป็นคนจังหวัดอะไรเกิดวันไหนเกิดปีไหนเกิดปีจอหรือปีอะไรครับผมไม่เข้าใจ
ไอ้เวนี่เริ่มพูดไม่รู้เรื่องอะไรเดี๋ยวกูจะไปตบมึงเดี๋ยวนี้แหละ อืม ฮ่า นี่ศาสดาส้นตีน
หี
อาร์สตอร์ อะไรอีกวะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่กูทำคลิป กูบอกคนดูของตัวเองตลอด ว่าช่องของกูไม่ใช่ช่องแจกวาร์ป ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อเอาใจไอ้พวกขี้เกียจ แต่หลังจากนี้ไอ้พวกเวรน่าจะเป็นหาเหวอะไรก็ช่างหัวมัน และตอนนี้ มึงกับกูมาจบเรื่องนี้กันดีกว่า ก็เข้ามาเลย ได้เลย จัดมาเด้
Ready or not, Jack. Here we go.
เอ้ย ฮ่า
You're going down.
อย่าพลาด
I like you, Jack. So I'm giving you another shot. I'm gonna crush you!
ว้าว โคตรสุด เฮ้ย เฮ้ย Let's go baby แน่นอน โอ้เชี่ยใครมาแล้ว เฮ้ยอย่านะอย่านะ อย่าเพิ่งเจ๊งนะตอน ชิบะไม่ ตอนกูไม่เจ๊ง <laughs> เอาสิ สิบเปอร์เซ็นต์นะมึงเซตหนึ่งโยนมันเลยอยากจะโยนก็โยนเข้ามา
Here we go.
เข้ามา เว้ย เว้ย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 เอาสุดท้ายแล้วจะไม่พลาดไม่พลาดแน่นอนต้องเป็นเพลงที่กูชอบที่สุด
You know what? Fuck this war. I just want you dead.
นี่แหละช่วงเวลาวิกโมเมนต์แหละ
I'll blow you away.
Die!
เขาทำอะไร
เขาเริ่มจะเชื่อแล้ว
ถึงเวลาแล้วเว้ยอาร์มสตรอง เรามาจบไปเรื่องบ้านี่กันดีกว่า
ป้าป๋าไอเด็กในทีวีนี่กำลังเบียวสุดๆเลยค่ะ
Let's go baby.
Ah, oh, maybe you've guaranteed the status quo will go on.
Let's go. Let's go. <sighs> Let's go. <laughs> เล่นมาทั้งหมดตั้งแต่ Easy จนถึง Revengeance มี S อยู่แค่สองด่าน ถือซะว่านี่เป็นเกมแรกเลยแล้วกันนะที่ผมสามารถเล่นตั้งแต่โหมด ทุกระดับได้จนจบอะ ถึงจะไม่ได้ S หรืออะไรก็แต่แล้วแต่นะเว้ย แต่มันจบแล้วอะ เออ ถึงแม้จะมีตัวช่วยอะไรนิดๆหน่อยๆในเรื่องหลอดพลังก็เถอะแต่ ถ้าไม่มีความสามารถในบางจุดอะเราก็แพ้อยู่ดีอะ อันนี้พูดเรื่องจริงนะ ไม่ได้หาข้ออ้างให้ตัวเองเลยนะเว้ย <laughs> เอาล่ะคุณผู้ชม จัดว่าโคตรมัน ว่าจะมาเล่นแค่โหมด hard เฉยๆกลายเป็นว่าเล่น Revengeance ไปด้วยเลย <laughs> แม่งไม่ได้อยู่ในแผนเลยอะถือซะว่านี่เป็นการเดินทางของเราระหว่างคนดูกับผม ใน part part เดียว <laughs> เชื่อผมเล่นเกมนี้มาตั้งสามวันนะเอาละครับผมถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม แล้วก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบผมในการที่แบบว่าเล่นเกมอะไรแบบนี้เนี่ยนะ ที่แบบว่าไม่ใช่เกมอย่างว่าอย่างเกมผู้ใหญ่เนี่ยนะ ถ้าพวกคุณชอบผมในแนวทางแบบนี้เนี่ยนะ ก็อยากจะบอกว่าสนับสนุนผมได้นะ เอาละครับผมผมว่าใครหลายๆคนคงจะสนุกกันกับ part นี้ แต่ for watching ครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย